ที่ wet mode แล้วก็ลมแรงเหมือนเดิมนะคะ ผมก็จะเป็นแบบนี้ฉาบผมเยอะไปนะ ผมฉาบ
เป็นไงคะ ใช้ดีไหม
หืม อะไรนะ
ใช้ดีไหมใด
ก็ใช้ดีดิเขาเป็นคนซื้ออะ
แล้วได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ครั้งแรก
เวอร์เขาเป่าให้ตั้งหลายรอบ อันนี้คือเป่าแบบไม่ได้ใช้หวีเลยนะ คือผมมันจะดูเป็นธรรมชาติ แล้วผมมันจะดูสุขภาพดีมาก เนี่ย ดูดิ